สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมาอยู่กับรถที่คำว่ามินิเนี่ยแบรนด์มินิไม่ได้เข้ากับขนาดรถเลยขนาดรถใหญ่มากๆครับกับคันนี้ครับ เจ ซี ดับเบิลยู นะครับย่อมาจาก John Cooper Works ครับซึ่ง John Cooper Works นะครับคือ Department ในมินินะครับซึ่งทำรถที่แรงที่สุดของมินิทั้ง line-up เลยครับรวมตั้งแต่ Mini ทรี Door Mini Hatch Mini Clubman แล้วก็ Countryman ตัวนี้ครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่ารวบรวมนะครับการเป็นรถออฟโรดนะครับแล้วก็การเป็นรถที่ขับบนสนามแข่งนะครับ ดี เอ็น เอ สนามแข่งในรถคันเดียวกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า MINI เจ ซี ดับเบิลยู Countryman คันนี้มีน่าสนใจกันบ้างครับ มองจากดีไซน์ด้านนอกนะครับผมต้องบอกเลยว่าดีไซน์คันนี้เป็น crossover นะครับที่อาจจะไม่ดูใหญ่มากนะครับแต่สำหรับแบรนด์มินิเนี่ยเป็นรถที่ใหญ่ที่สุดที่เขาเคยผลิตมาเลยครับแชสซีเนี่ยครับเขาทำมาให้รู้สึกแข็งแรงมากขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้เข้ากับคำว่า เจ ซี ดับเบิลยู ได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับพร้อมกับคันนี้นะครับเป็นตัวถังสี British Racing Green นะครับซึ่งเป็นสีพิเศษสำหรับ เจ ซี ดับเบิลยู เท่านั้นเลยนะครับพร้อมกับ accent รอบๆคันนะครับถ้าเราเห็นได้บนหูกระจกรอบ accent ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็หลังคาเป็นสีแดงสี Chili Red นะครับผมต้องบอกเลยว่าตัดกันดีมากเลยนะครับรวมถึงเบรกคาลิเปอร์ก็เป็นสีแดงเหมือนกันครับดูสวยมากๆเลยครับพอเวลามองอย่างนี้ครับ ด้านหน้าเนี่ยดีไซน์คงความเป็นมินิได้ดีมากเลยครับไฟด้านหน้านะครับเหมือนตาสองข้างครับรวมไปถึงกระจังหน้า grille สีดำนะครับพร้อมกับเส้นแดงลากยาวนี้เลยนะครับให้ดีไซน์ feel feel light bar นะครับแต่ว่าคันนี้เป็นดีไซน์สีแดง accent สีแดงแทนครับพร้อมกับโลโก้ เจ ซี ดับเบิลยู นะครับ John Cooper Works ครับแล้วก็ accent รอบๆคันอย่างที่ผมบอกไปนะเป็นลมสีดำนะครับทำให้รถคันนี้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับรวมถึงคันนี้เนี่ยมีเป็นออปชันเจ้าสติกเกอร์สีดำนะครับเวลาที่แปะอยู่เนี่ยเป็น Racing Stripe สองอันนะครับอยู่บนกระโปรงหน้าเลยครับพร้อมกับโลโก้มินิขนาดใหญ่นะครับผมไม่เคยเห็นโลโก้มินิใหญ่ขนาดนี้มาก่อนครับแต่คันนี้นี่ใหญ่มากๆเป็นตรงกลางสีดำด้วยนะครับพร้อมกับโลโก้มินิสีดำตรงกลางครับ ด้านล่างก็เป็นดีไซน์สปอร์ตนะครับของ เจ ซี ดับเบิลยู skirt เพิ่มขึ้นมาครับด้านหน้าทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้นพร้อมกับช่องลมด้านข้างครับ ตรงซุ้มล้อนี่มีล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับใน เจ ซี ดับเบิลยู Countryman คันนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าขนาดกำลังดีนะครับเข้ากับตัวรถได้อย่างดีเลยนะครับแล้วเป็นล้อสี two-tone นะครับสีดำตัดกับสีโครเมียมครับพร้อมกับตรงกลางนะครับเป็นโลโก้ John Cooper Works พร้อมกับ accent สีแดงนะครับรอบๆตัวรถเลยครับเหมือนที่ผมบอกไปและคันนี้มาพร้อมกับยาง พี ซี โร่ นะครับขนาด สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเก้า ครับผมบอกเลยว่าเป็นยางที่ขนาดไซส์กำลังดีนะครับสำหรับรถออฟโรดแบบนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะลงแข่งด้วยในเวลาเดียวกันครับด้านข้างนี่ก็เป็นโลโก้ John Cooper Works อีกอันนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้ครับและหูกระจกขนาดเล็กมินิครับของมินินั่นเองครับแล้วก็เป็น accent สีแดงนะครับรอบๆคันนะครับจะเห็นได้ว่า accent เนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับเหมือนที่ผมบอกไปเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถครับและหลังคาคันนี้เป็น optional extra นะครับซึ่งเป็นหลังคา สี Chili Red ครับ ซึ่งเข้ากับรถได้ดีมากเลยครับ ในสี British Racing Green ตัวนี้ครับ พร้อมกับ roof bar นะครับ ด้านบนนี่สีดำเหมือนกันเนาะ มือจับประตูยังเป็นสีดำไหมนะโอ้โหผมต้องบอกเลยว่าอันนี้เขามีการเล่นสีได้ดีมากเลยครับโดยการจับสีดำสีเขียวกับสีแดงเนี่ยให้มันดูไม่เยอะเกินไปทำให้รถมินิเนี่ยมีเอกลักษณ์มากขึ้นเหมือนที่มินิควรจะเป็นครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ดีไซน์ไม่ได้แตกต่างจากรุ่น Countryman ตัว original มากนะครับ แต่ผมต้องบอกเลยว่าใน My ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาได้เปลี่ยนนะครับไฟท้ายเนี่ยเป็นธงอังกฤษแล้วนะครับ ซึ่งเท่มากๆนะครับ เวลาขับไปตอนคืนเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบว่ามันธงอังกฤษเลยเนาะใครเห็นนะครับรถมินินะครับที่เป็นธงอังกฤษแบบนี้จะเห็นได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวล่าสุดนะครับตัว Minor Change ล่าสุดนั่นเองครับต่อจากธีมของเรานะครับหลังคาสีแดงครับแล้วก็เป็น accent สีดำรอบๆเลยนะครับโลโก้ Countryman ก็เป็นสีดำนะโลโก้มินิตัวล่าสุดนะครับสีดำแล้วก็ด้านล่างครับเป็นสเกิร์ต เจ ซี ดับเบิลยู สีดำครับพร้อมกับท่อขนาดใหญ่นะครับเรามาดูที่เก็บของของ เจ ซี ดับเบิลยู Countryman กันนิดนึงนะครับ เปิดขึ้นมาครับก็เป็นขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับรถ crossover แบบนี้ครับสามารถใส่กระเป๋า carry-on ได้ประมาณ ห้า ใบนะครับวางเรียง ด้านล่างนี้ก็เป็นที่เก็บของเพิ่มนะครับด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยเป็นยาง run flat เลยไม่ต้องมีแบบว่ายางอะไหล่เพิ่มเติมอยู่ในนี้นะครับ ก็ถือว่าคันนี้เนี่ยเขาเลือกใช้ที่เก็บของได้ดีมากเลยครับใน เจ ซี ดับเบิลยู Countryman คันนี้ครับ เปิดขึ้นมานะครับ ด้านในนี้เป็นเครื่องยนต์ สอง ลิตรนะครับ สี่ สูบ Twin Power Turbo ครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหก แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับศูนย์ถึงร้อยในเจ้าคันนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าจุดหนึ่ง วินะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับเครื่อง สี่ สูบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกำลังแรงม้าที่เยอะครับ แล้วก็ส่งต่อไปถึงเกียร์ แปด Speed Torque Converter ครับ พร้อมกับ Speed Limiter ครับ เป็น Electronic Speed Limit อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยครับ ถ้าเรามองเข้าไปนะครับ จะเห็นเป็น brace ตรงกลางนะครับ จะห้องเป็น car nerd นะครับที่มองเห็น brace แบบนี้นะครับเขาเพิ่มมาเนี่ยทำให้เจ้า rigidity ของเจ้าคันนี้นะครับหรือว่าความแข็งแรงของแชสซีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้การเข้าโค้งแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยให้มันแข็งมากขึ้นนะครับเวลาขับบนสนามเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกแบบว่าโยนไปโยนมานะครับและทำให้คันนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมเลยนะครับก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรถมินิแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยที่คันนี้เป็นรถ crossover เอส ยู วี กึ่งๆเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามีน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากอะไรเกินไปครับ ขึ้นมาใน Mini เจ ซี ดับเบิลยู Countryman นะครับ อย่างแรกที่รู้สึกได้เนี่ยก็คือดีไซน์นะครับเขาได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะพวกไอ้ infotainment อะไรต่างๆเนี่ยเป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะครับ iDrive ตรงกลางก็เป็น iDrive เจ็ด แล้วนะครับ พร้อมกับ Digital Instrument Cluster นะครับตรงกลางด้านในตัวนี้เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับ เหมือนใน Mini อี วี นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าดูเท่มากๆนะครับ หันมาด้านหน้าคนขับนะครับจะเป็นพวงมาลัย Mini Sport ตัวล่าสุดแล้วนะครับ ซึ่งมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่ไปหรือว่าเล็กไปนะครับ จับพอดีมือนะครับพร้อมกับโลโก้มินิตรงกลางครับ แล้วก็มีด้านข้างด้านซ้ายนะครับจะเป็นตัว Cruise Control นะครับซึ่งไม่ใช่ตัว Adaptive นะเป็น Cruise Control ตัวธรรมดาครับพร้อมกับโลโก้ เจ ซี ดับเบิลยู ด้านล่างนี่เลยนะครับ และถ้ามองไปด้านหน้านะครับจะเห็นเป็น Head Up Display นะครับอยู่ด้านหน้าคนขับเลยก็เห็นได้ง่ายดายนะครับแล้วก็สามารถควบคุมพวกมัลติมีเดียอะไรได้จาก Head Up Display ด้านหน้าเลยครับ และผมว่าผมชอบ Head Up Display รุ่นนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ด้านหน้าคนขับที่เราสามารถเห็นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามองดูด้านหน้าแล้วก็สุ่มๆเอาว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ย iDrive ตัวล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้งานง่ายได้นะครับ ปรับต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็เป็น Wireless แล้วด้วยเนาะ แล้วก็เป็นปุ่มด้านหน้าก็ทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ เพราะเป็นปุ่ม Touch หมดแล้วไม่ได้เป็นปุ่ม Physical แบบปกตินะครับ Volume Rocker อยู่ตรงกลางครับ แล้วก็เป็นไฟ signature ของมินิรุ่นล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นไฟ multifunction นะครับ รอบ Instrument Cluster เลยก็สามารถโชว์หลาย ๆ อย่างได้นะครับ อย่างเช่นรอบนะครับ รอบของเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปรับเสียงเนี่ยมันจะขึ้นบนเจ้าตัวไฟตรงนี้เลยนะครับ ดูสวยงามมาก ๆ ครับ เบาะเจ้าคันนี้นะครับ เป็นเบาะตัว เจ สี่ ดับเบิลยู ตัว Sport Seat นะครับ พร้อมกับเป็นผ้า Dinamica ตัดกับหนังนะครับ นั่งสบายมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เจ้า Dinamica เนี่ยรู้สึกดีมาก ๆ เลย แต่ผมต้องบอกเลยว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่แปลกนะครับ รถราคาสามล้านหกเนี่ยเป็นเบาะปรับเองนะครับ ทั้งสองด้านเลย เนี่ย แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ เนี่ยเป็นเบาะ ทั้งสองด้านเลยนี่ก็ปรับเองนะครับ รถราคาสามล้านนี่ผมว่ามันควรจะมีเบาะไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าก็เป็นเบาะปรับมือที่ใช้งานง่ายได้นะครับ ไม่ได้เหมือนรถบางคันที่ต้องหมุนนะครับ อันนี้ก็แค่ดึงขึ้นดึงลงนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้นอนลงแบบ ได้สบายๆเลยครับใน Mini เจ สี่ ดับเบิลยู Countryman ครับ ลงมาด้านล่างครับตรงคอนโซลกลางนี่จะเป็นที่ควบคุมแอร์นะครับสองฝั่งเลยเป็น dual zone นะครับ ก็ผมชอบรุ่นแบบนี้มากเลยที่มันปรับจากตรงนี้นะครับ ไม่ได้เป็นแบบว่าดิจิตอลต้องมาเดาๆเอาว่ากดถูกหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นแบบว่าปุ่มบอกนะพร้อมกับจอตรงกลางเนี่ยใช้งานได้ง่ายดายมากเลยครับ แล้วก็ตรงเนี้ย มันเหมือนเครื่องบินเลยผมว่าเท่มากเลยนะ ถึงแม้มันจะเก่านะครับ แต่ผมว่าก็เป็นดีไซน์ฟีเจอร์หนึ่งของมินิเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว Auto Start Stop ปุ่ม Start สีแดงนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่น เจ สี่ ดับเบิลยู John Cooper Works ครับ เลยเป็นเจ้าปุ่ม Start สีแดงนะครับ พร้อมกับปุ่ม Traction Control นะครับ อันนี้นี่ผมต้องบอกเลยว่าสาย drift นี่เหมาะใช้ปุ่มนี้แน่นอนครับ แล้วก็อันขวาสุดเป็นปุ่ม ปรับ Driver Mode นะครับ ก็ Sport Mid แล้วก็ Clean ครับ ตามใจชอบคนขับเลยนะครับ รวมไปถึงตรงกลางครับเป็นเกียร์นะครับ ยื่นออกมาไกลมากเลยนะครับ <laughs> จับสบายมืออยู่นะครับ เป็นเกียร์แปด Speed Torque Converter นะครับ เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรับ iDrive อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับ Electronic Brake ตรงนี้เลยครับ ด้านในนี่ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวที่ใส่โทรศัพท์ไว้ตรงนี้เลยเนาะ โทรศัพท์จะได้ไม่ลอยไปลอยมานะครับ เราไปดูด้านหลังกันนิดนึงครับ ขึ้นมาด้านหลังของ เจ สี่ ดับเบิลยู Countryman นะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามีขนาดที่ ไม่ได้เล็กนะครับ ก็นั่งได้อยู่ legroom เยอะอยู่นะครับ headroom ก็เยอะพอสมควรนะครับ เวลาดึง headrest ขึ้นมาก็จะรู้สึกนั่งสบายอยู่เหมือนกันนะครับ ผมว่าด้านหน้าเนี่ยเบาะเจ้า Sport Seat เนี่ยก็ไม่ให้ดีสำหรับคนนั่งด้านหลังเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะมองด้านหน้าต้อง เอื้อมออกไปดูด้านนอกนะ มันเป็น เจ้า seat เนี่ยใหญ่มากๆเลยกันบังที่นั่งคนหลังๆนะครับ ต้องเอื้อมไปดูด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็น Airplane Style ที่เก็บของนะครับตรงนี้พร้อมกับช่องแอร์สองอันนะครับข้างหลังนี้ผมว่าดีมากๆเลยสำหรับประเทศไทยแบบเรานะครับที่ร้อนมากๆก็ปรับแอร์ขึ้นมาได้นะครับส่องขึ้นมาพร้อมกับเป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C สองช่องนั่นเองครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยผมขอเพิ่มนิดนึงนะเพราะว่า จริงๆแล้วสำหรับคนปกติอาจจะนั่งง่ายๆนึงแต่ว่า angle ของขาของผมนี่มันดูแปลกๆเหมือนกับหน่อยว่านั่งยองๆอยู่เหมือนกันนะครับต้องสอดเข้าขาไปด้านหน้าแต่ว่าบางทีเนี่ยคนที่แบบว่าสูงหน่อยเนี่ยจะไม่ได้ยกเบาะขึ้นมาสูงขนาดนี้ก็อาจจะนั่งแปลกๆนิดนึงครับลำโพงในคันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามีเสียงที่ดีอยู่พอสมควรนะครับเป็นลำโพง Harman Kardon ครับซึ่งเบสก็มีเยอะอยู่นะครับแล้วก็เวลาฟังด้วยกันเนี่ยอยู่ในรถเพราะว่าคันนี้มี Sound Insulation ดีนะครับก็ลำโพงเนี่ยส่งเสียงมาได้ดีมากเลยครับก็เป็นลำโพงที่พอใช้ครับแต่ว่าไม่ได้ดีอะไรมากมายครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ MINI เจ ซี ดับเบิลยู Countryman ครับผมต้องบอกเลยว่าตัว ไม สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งภายในและภายนอกทำให้รถมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างไฟท้ายเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งเลยนะครับในการซื้อมินิในยุคนี้นะครับใครนะครับที่สนใจ The New Mini เจ ซี ดับเบิลยู Countryman นะครับหรือว่ามินิรุ่นอื่นๆเนี่ยสามารถไปชมที่โชว์รูมของมินิทั่วประเทศเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเราต้องฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ